สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพามากินปลาย่างปลาเผากันนะครับ นี่ครับอาหารของเราครับกำลังแหวกว่ายอยู่ เมนูแรกก็เป็นผัดเส้นมาก่อนเลยครับออเดิร์ฟปลายังไม่สุกครับกำลังเผาอยู่ เส้นหมี่ไข่ที่นานาชอบแต่คราวนี้มาเป็นผัด
ใช้ตะเกียบอันเดียว
ยังเด็กอยู่ใช้ทีละอัน นี่ครับปลามาแล้ว ปลาหนึ่งตัวนะส่วนประกอบก็จะมี ถั่ว อันนี้เป็นถั่วเหลืองนะถั่วเหลืองทอดแล้วก็ถั่วลิสง อันนี้เป็น
แตงกวา
แตงกวาดองนะครับข้างล่างเป็นกุ้ยช่ายแล้วก็มีถั่วงอกอยู่ข้างล่าง
เต้าหู้
เต้าหู้นะครับ ผักดองต่างๆนะครับ ที่ต่างๆแล้วก็อันนั้นก็เป็นผักดองนะครับ ก็จะมีน้
ต้ม
ำจิ้มนะครับ
แล้วข้างล่างสุดเป็นน้ำซุปใช่ปะ
เป็นน้ำซุปเป็นน้ำจิ้มของเขาที่มีรสชาติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลา หนึ่งตัว
น่ะ ว้าว
ไหนๆดูดิ นี่ข้างล่างก็เดือดครับเป็นกระทะร้อนนะครับ
เป็นถ่าน
หม้อไฟหม้อไฟเพราะข้างล่างก็ถ่านกำลังระอุเลย แล้วก็ไปชิมกันนะครับ
อันนี้ต้องต้มให้มัน
ร้านนี้ก็มีหลายเมนูนะครับสำหรับทาน ตอนกลางคืนนะครับเมนูทานเล่นๆนะครับ จะมีอย่างที่เราสั่งแล้วก็คือเป็นผัดเส้นนะครับแล้วก็จะมี ของปิ้งย่างอย่างอื่นด้วยเราสามารถสั่งได้ครับ มีไก่มีไส้กรอก มีมะเขือเผาแล้วก็เป็นผัดหอยต่างๆนะครับหอยขมหอยกาบหอยนางรม แล้วก็มะเขือ ข้าวโพดกับ ไก่กับไส้กรอกย่างมาแล้วนะครับทุกเมนูก็จะมีงาครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อไก่หรือเปล่าเพราะว่า น่าจะเป็นเนื้อช้างเนาะ มีงาด้วย
เอาอีกไหม กระดูก
แต่ก็มันจะไม่เหมือนสภาพนี้นะ เนื้อปลาครับดูลงดูเนื้อปลาก่อนเลย นะ เนื้อปลาก็เป็นปลานิลนะครับปลานิลบ้านเรานี่แหละ นะ หอมเครื่องเทศที่เขาใส่ไปนะครับ
พอแล้ว
ไม่ใช่เป็นเครื่องดองนะฮะ นี้ผัก กะหล่ำปีเขาลวกมาแล้ว
ขอดูด้วยสิป๊าป๊า
อ๋อ กะหล่ำปีนี้ก็ดองมาครับ ดองมาแล้ว
ลอง
ล่างจะเป็นผัก ก็มี นะ ถั่วงอกกับกุ้ยช่ายฮะ ร้อนอยู่
พอแล้วนะพอแล้ว พอแล้วไม่ต้องรีวิวป๊าป๊าแล้ว
อลันห่วงปลาเขา
ไม่ต้องรีวิวป๊าป๊าเลย
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ฝากกำลังจะกินเต้าหู้ให้ดู นี่เต้าหู้ครับ คือมันเต้าหู้เนี่ยคุณสมบัติเขาจะดูดน้ำซุปเข้าไปนี้เยอะมากเลย แล้วมันจะได้รสชาติของน้ำซุปที่เขาใส่มาให้ครับ
มันไม่ต้องเหนือ เราไม่ชอบเหนือ ไม่รู้เจ้าเหนือ เราไม่ชอบเหนือ ไม่เอาเจ้าเหนือ เอาไปเลย
อืม
อะไรไม่ชอบ
อันนี้หนังปลาให้รันครับหนังปลา
เผ็ดนะลัน
หนังปลาจะเผ็ดหน่อยนะ แล้วก็ใส่น้ำซุปมา คนอะไรชอบกินปลาชอบกินหนังนะ <laughs> เนื้อไม่เอาเลยไง มันก็ไม่ได้มีเยอะมากนะลูกนะเนื้อหนังปลาเนี่ยหนึ่งตัวจะมีอยู่แค่ข้างนอกเฉยๆนิดเดียว มันก็หมดเป็นนะ ก็ต้มไปครับ นี่เราก็ทานค่อยๆทานไปเรื่อยนะครับยังไงก็รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
เติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
เผ็ด เติมน้ำให้
หอมเครื่องเทศครับ
แต่เขารู้ ไปแต่เขารู้เอา เขาไม่ได้
ปลาสดใหม่นุ่มครับ เยี่ยมเลย
ไม่ใช่สนามบิน
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวเรามีคลิปใหม่ๆอาหารการกินเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับผม
ถ่ายการกินเยอะเกินไปหรือเปล่าป๊า เยอะเกินไปแล้ว
เยอะแล้วเนี่ย นี่เป็นผักดองนะครับ ผักดอง มะเขือเผาครับ แล้วก็มีขูดแล้วก็ใส่ไส้แล้วก็มี โรยงา มีกระเทียมนะครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มโรยด้วยเครื่องเทศหอมๆนะครับ นี่ฮะหลังจากที่ทานมาพักหนึ่งสภาพ <laughs> ปลาก็เริ่มหมดตัวแล้วครับ ผัก ที่เห็นอยู่ฟูๆนะครับ ก็ยุบตัวลงไปนะครับ เป็นถั่วงอกกับกุ้ยช่ายนะครับ ฟองเต้าหู้นะฮะที่ยงบนเป็นพริกนะครับ มีรสชาติที่เผ็ด แล้วก็มีความเปรี้ยวจากผักดองทั้งหลายนะครับ มีรสชาติที่กลมกล่อมมากเลย และหอมมากเลยครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ้านสวนทำมือนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ